สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับผมก็จะมาสอนหาเงินฟรีเข้าสู่บัญชีของ True Money Wallet นะครับ สองพัน บาทเนาะผมได้รับจากแอปนี้ไปแล้ว สี่พัน บาทด้วยกันนะครับผมนะถ้าใครสนใจที่จะหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีโดยที่เราไม่ต้องลงทุนนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ แล้วก็สำหรับใครที่ยังไม่ได้กดติดตามช่องของ ANC Studio นะครับก็สามารถที่จะมากดติดตามได้นะครับผมนะโดยการที่กดติดตามแล้วก็อย่าลืมนะครับกดปุ่มกระดิ่งแล้วก็รับการแจ้งเตือนทั้งหมดแบบนี้ด้วยนะครับเพื่อจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆเมื่อผมลงคลิปนั่นเองนะครับสำหรับคนที่สนใจหาเงินออนไลน์แอปหาเงินฟรีพวกนี้ครับก็สามารถที่จะมากดติดตามช่องของ ANC Studio ได้เลยนะครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio กันอีกแล้วนะครับวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบ นะครับสิงหาคม สองห้าหกสี่ นะครับวันนี้ผมได้รับบิลการชำระเงินเข้ามาอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับแล้วก็ผมได้รับมานะเมื่อวันที่ สิบแปด นะครับอีก สองพัน บาทนะครับอันนี้เลยเนาะ ก็รวมเป็นทั้งหมดแล้ว สี่พัน บาทเนาะที่ผมได้รับจากแอปนี้นะครับซึ่งเป็นแอปหาเงินฟรีนะครับที่เราไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นนะครับถ้าเกิดว่าใครสนใจนะครับเดี๋ยวเราไปรับชมคลิปนี้กันเลยนะครับ ซึ่งแอปในวันนี้นะครับก็คือมีชื่อว่าแอปดองบาวนั่นเองนะก็คือเป็นแอปน้องใหม่นะครับของช่อง ANC Studio นะครับแล้วก็เป็นแอปน้องใหม่ของ App Store นั่นเองนะก็เป็นฝั่งของ Android นะครับไม่มีของ iOS นะครับแล้วก็วิธีการสมัครนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสมัครวิธีการสมัครใต้คลิปวิดีโอนี้วิธีการถอนเงินก็จะแปะไว้ใต้คลิปวิดีโอนี้เช่นกันเนาะเพื่อนๆสามารถจะไปดูได้ว่าวิธีการสมัครต้องทำยังไงบ้างเนาะแล้วก็ถ้าใครที่เล่นอยู่แล้วก็มีรู้วิธีการถอนเงินก็สามารถที่จะไปคลิกดูได้ว่าต้องทำต้องทำยังไงกันนะครับวิธีการถอนเงินเนาะโอเคทุกคนนะในส่วนของแอปดองเบานี้นะเดี๋ยวเราไปรับชมในส่วนของรายละเอียดกันสักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่เพิ่งดูคลิปนี้เป็นครั้งแรกนะครับ โอเคนะครับผมนะก็คือแอปดองบาวก็เป็นแอปหนึ่งนะที่มันอยู่ในเครือข่ายของแอปของ แคสไซนั่นเองนะหรือแคสซีนั่นเองเนาะเป็นแอปในการอ่านข่าวดูวิดีโอเช็คอินนะครับแล้วก็แนะนำคนมาเล่นแอปนั่นเองนะแล้วก็ดาวน์โหลดแอปเล่นเกมนะครับผมนะก็เป็นการสร้างรายได้นะในการในภาพโดยรวมนั่นเองนะครับ แอปดังบาร์ตอนนี้มียอดดาวน์โหลดอยู่ที่ ห้าแสน ครั้งแล้วนะครับแล้วก็เปิดเมื่อวันที่เท่าไหร่เดี๋ยวเราเปิดเข้ามาดูนะ แอปดังบาร์เปิดเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหา ยี่สิบสี่ กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ หก สิงหาคมนะครับเรามาดูรีวิวสักนิดหนึ่งนะครับมีคนให้รีวิวนะครับอันนี้เนาะก็ส่วนใหญ่คือจะเป็นการเชิญเพื่อนซะมากกว่านั่นเองนะโอเคเดี๋ยวเราจะเปิดในแอปดองบาวกันนะครับ ตอนนี้นะครับมีการอัปเดตใหม่ของแอปดองบาวก็คือว่าสามารถที่ถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทเนาะปกติคือเราจะถอนได้ขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งร้อยบาทนะครับตอนนี้ ถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาทแล้วทุกคนนะ วิธีการนะครับรับเงินจากแอปนี้ หรือวิธีการสร้างรายได้จากแอปดองบาวต้องทำยังไงบ้างหนึ่งก็คือนับให้เราไปล็อกอินก่อนนะล็อกอินผ่าน Facebook หรือผ่านอีเมลก็ได้เหมือนกันแล้วแต่เรานะครับสะดวกนะส่วนผมผมล็อกอินผ่าน Facebook นะครับจากนั้นก็นะครับให้เรานับมาตั้งค่าอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์การสมัครนะครับคุณก็ไปดูได้วิดีโอการสมัครเนาะผมสอนละเอียดเนาะวิดีโอนี้ผมจะสอนอย่างในส่วนของการหาตังค์ดีกว่าเนาะการหาตังค์ในแอปนี้นะครับก็จะเป็นอยู่จะมีอยู่ด้วยกันก็คือว่าหนึ่งก็คือเป็นการใส่รหัสเชิญเพื่อนนั่นเองนะก็คือเราสมัครปั๊บเราใส่รหัสเชิญเพื่อนเราได้รับคะแนนไปเลยนะครับอ่าก็ แปดพัน คะแนนด้วยกันนะครับจากนั้นก็ จากนั้นก็นะครับเราก็ไปที่อ่าหน้าของงานนะครับตรงนี้นะหน้าของงานนะครับอันนี้คือเป็นในส่วนการหารายได้ต่อไปก็คือเป็นการเก็บหีบสมบัติหรือการเก็บเหรียญนั่นเองนะการการเก็บหีบสมบัติหรือการเก็บเหรียญเขาจะให้เหรียญแก่เรามาแปดร้อยคะแนนต่อการเก็บหนึ่งครั้งซึ่งเราสามารถที่จะมาเก็บได้นะสามชั่วโมงต่อหนึ่งครั้งนั่นเองนะรวมทั้งสิ้นทั้งหมดก็น่าจะเป็นอ่าสามคูณหกเป็นยี่สิบสี่นะครับก็คือเราสามารถจะมากดรับได้ทั้งหมดก็คือหกครั้งด้วยกันในเวลาหนึ่งวันนั่นเองนะเพราะว่าสามคูณหกเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงนั่นเองนะครับผมอ่ากดเข้าไปนะอันนี้คือเป็นการเชิญเพื่อนหรือการแนะนำคนมาเล่นแอปนะการแนะนำคนมาเล่นแอปก็จะทำให้เรานั้นได้รับคะแนนสูงสุดอยู่ที่ สามแสน คะแนนหลายคนมีคำถามว่า แชร์ลิงก์แล้วแล้วก็มีคนสมัครแล้วแล้วก็ไม่ได้รับคะแนนทำไมถึงไม่ได้รับคะแนนเพราะว่าอะไรเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ คะแนนเราจะได้รับก็ต่อเมื่อนะครับหนึ่งก็คือคะแนนส่วนที่หนึ่งนะมันแบ่งเป็นสามส่วนด้วยกันเนาะส่วนแรกก็คือ หกหมื่น คะแนนจะได้รับก็ต่อเมื่อ คนที่เราเชิญนะครับอ่านบทความแล้วก็ได้รับเหรียญหนึ่งครั้งนะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนไป หกหมื่น คะแนนถ้าเราเชิญไปเขาสมัครแต่ว่าเขาไม่ได้อ่านข่าวเลยสักนิดหนึ่งนะเราจะไม่ได้รับคะแนนฉะนั้นก็ถ้าเราไปแนะนำใครนะครับให้เขามาที่หน้าหลักนะครับให้เขามาที่หน้าหลักตรงนี้นะครับบอกเขาให้มาที่หน้าหลักแล้วก็ให้เขาเลือกอ่านข่าวนะผมเลือกอ่านข่าวเทคโนปทุมนะจะมีในส่วนของตรงนี้ทุกคนนะบอกเขาว่าเขาให้อ่านข่าวตรงนี้ให้มันครบหนึ่งรอบก่อนนะให้ครบหนึ่งรอบนะพอเขาอ่านข่าวจนครบหนึ่งรอบปั๊บนะคุณจะได้รับไปเลยนะ หกหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับเดี๋ยวผมจะเปิดและหลักฐานว่าถ้าเราได้รับคะแนนมันจะขึ้นอะไรยังไงนะครับอ่าอันนี้คือเป็นวิธีการอ่านข่าวเนาะถ้าเขาอ่านคะแนนแล้วนะครับเราจะได้รับคะแนนนะครับเรามาดูตรงนี้ได้นะครับ กดเข้าไปตรงนี้เลยนะ อ่าตรงนี้ทุกคนนะแล้วก็ เห็นไหมตรงนี้เขาเขียนว่า อันนี้ก็คือผมได้รับของแพ็กเกจที่สองแล้วนะเดี๋ยวจะดูของแพ็กเกจแรกนะมีหรือเปล่า แพ็กเกจแรกแพ็กเกจแรกแพ็กเกจแรก ส่วนใหญ่จะเป็นแพ็กเกจที่สองแล้วนะครับ ก็คือแพ็กเกจที่สองคือเขาก็ต้องไปทำภารกิจในส่วนของที่สองนั่นเองนะ อ่า ส่วนใหญ่คือเป็นแพ็กเกจที่สองนะ ก็คือจะมีการแจ้งเตือนตรงนี้แหละนะครับ ก็คือข้อความมาก็คืออันนี้เลยเนาะ อ่า แต่ว่าจะเป็น หกหมื่น คะแนนนะ อันนี้ผมเป็นของผมได้ หนึ่งหมื่นสองพัน คะแนน เพราะว่า เพราะว่าอะไร เพราะว่าเขานั้นได้ล็อกอินจนครบสามวัน แล้วก็ทำคะแนนไปแล้วทั้งหมด สองหมื่น คะแนนนะ ผมก็เลยได้แพ็กเกจที่สองเนาะ แพ็กเกจที่สามผมจะได้รับก็ต่อเมื่อเขานะครับได้ทำคะแนนไปแล้วอยู่ที่ ห้าหมื่น คะแนน แล้วก็ล็อกอินจนครบเจ็ดวันด้วยกันนะ อันนี้คือคะแนนในส่วนของการแนะนำคนมาเล่นแอปนะ ต่อมาก็คือเป็นการหารายได้เสริมจากการ ต่อมาเป็นการหารายได้จากการเช็คอินนะครับ ตรงนี้นะ เราเช็คอินนะครับ ทุกๆวันเราจะรับคะแนนตามที่มันขึ้นตรงนี้ ถ้าเราเช็คอินเกิน แปด วันนะครับ เราจะได้รับวันละ หนึ่งพันหกร้อย คะแนนด้วยกันนะ ซึ่งเวลาที่เราเช็คอินนะ เขาก็จะนับเลยตรงนี้นะว่าเราเช็คอินไปแล้วกี่วันด้วยกัน อ่า ผมเช็คอินเลยนะ รอสักครู่หนึ่ง อ่ะเขาเขียนว่าไปที่หน้ากิจกรรมแล้วก็เข้าร่วมในกิจกรรมอื่นๆเพื่อรับเหรียญต่อ อ่ะ ก็คือว่าให้เราไปหน้ากิจกรรมก็คือหน้านี้แหละเนาะ หน้างานนี่แหละ เพื่อที่เราจะไปหาเหรียญต่อไปนั่นเองนะ กดตกลงได้เลยนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราไปที่หน้ากิจกรรมนะครับ ก็คือกิจกรรมหน้านี้แหละเนาะ ก็คือเรามาดูกันต่อว่าจะหาเหรียญต่อไปจากไหนอีก ก็คือเป็นการหาเหรียญจากการที่เราไปดาวน์โหลดแอปนะครับ ซึ่งแอปแต่ละแอปที่เราไปดาวน์โหลดมา เราจะมีสิทธิ์รับรายได้ เราจะมีสิทธิ์รับคะแนนได้สูงสุดถึงประมาณ ห้า ล้านแต้มด้วยกันเนาะ ห้า ล้านแต้มด้วยกันนะครับ ตรงนี้นะ ก็ให้เราไปดาวน์โหลดแอป แล้วก็ไปทำตามที่ทางแอปเขาต้องการให้เราทำนะครับ เหมือนอันนี้ก็คือว่าเป็นการดาวน์โหลดแอปในส่วนของ Candy Crush อันนี้นะ เขาบอกว่าให้เราไปดาวน์โหลดแอป Candy Crush นะครับ แล้วก็เล่นจนถึงเลเวลนะครับ เจ็ดสิบเจ็ด นะครับ เราถึงจะได้รับคะแนนอยู่ที่ สามแสนสามหมื่นหกพัน แต้มด้วยกันนะครับ อ่า อันนี้คือเป็นการหารายได้จากการไปดาวน์โหลดแอปนะ ต่อมาคือเป็นการหารายได้จากการไปหมุนสปินนะครับ ลุ้นรับโชคนะ เราสามารถกดได้รับไปเลยนะ ตรงนี้ก็สามารถจะกดได้ตรงนี้โก้ไปเลยทุกคนนะ ซึ่งนะครับผมนะคะแนนตรงนี้ก็คือว่าถ้าเราหมุนแล้วก็ได้รับที่กล่องนะ ซึ่งเมื่อกี้นะครับผมก็ได้กดแล้วก็หมุนแล้วก็ได้รับกล่องแต่ว่ามันเป็นกล่องว่างเปล่า แสดงว่าเราต้องดูวิดีโอก็คือก็คือว่าเราไม่ได้รับอะไรเลย แต่ว่าถ้าเราเปิดมาแล้วก็ได้รับเป็นคูณสองนะ แสดงว่าเราจะได้รับเหรียญนะครับ ก็คือคูณสองนั่นเองนะครับผมอ่าโอเค ต่อมาเล่นกันต่อไปเลยนะ จะดูว่าถ้าเราได้รับเหรียญจะขึ้นยังไงนะ อันนี้ก็ได้รับที่ สี่ร้อย เหรียญด้วยกันนะครับ กดที่สะสมเลยนะ ก็แสดงว่าเรารับเหรียญไปฟรีๆเนาะ โอเค ต่อมาเป็นการหารายได้ เป็นการหาคะแนนจากการไปเชิญเพื่อนเมื่อกี้ผมสอนแล้วเนาะ แล้วก็เป็นการหาคะแนนจากการทำแบบสอบถาม อันนี้ก็รับสูงสุดอยู่ที่ สองพัน คะแนนด้วยกันนะครับ อ่า จากการอ่านข่าวผมก็อธิบายไปแล้วเนาะ เดี๋ยวเราไปดูประวัติการถอนเงินที่ผมได้รับมาอยู่ที่ สี่พัน บาทแล้วนั่นเองนะ เดี๋ยวเรากดที่ไถ่ถอนกันนะครับ ไถ่ถอนก็คือเมนูการถอนเงินนั่นแหละครับ โอเคทุกคนนะในหน้าของเมนูการถอนเงินก็จะมีการถอนเงินผ่านเข้าบัญชีของ True Money Wallet ผ่าน paypal แล้วก็เติมเงินมือถือนั่นเองนะ ก็แนะนำให้เราถอนเข้า True Money Wallet เพราะไม่มีค่าธรรมเนียม ถ้าถอนเข้า paypal จะมีค่าธรรมเนียมนะครับ แล้วก็เติมเงินมือถือก็สามารถทำได้เหมือนกันไม่มีค่าธรรมเนียมเนาะ โอเค ตอนนี้ก็กิจกรรมใหม่ก็คือว่าถอนขั้นต่ำอยู่ที่หนึ่งบาท แต่ว่าเรานะเรานะครับต้องไปเชิญคนมาเล่นแอปทุกวันนะวันละหนึ่งคนนะครับ ตรงนี้แล้วก็สามารถถอนได้หนึ่งบาทเนาะแล้วก็ใช้คะแนนก็ประมาณ สามหมื่น คะแนนด้วยกันนะครับ ถอนสูงสุดอยู่ที่ สองพัน บาทนะครับ ตรงนี้นะ ใช้คะแนนอยู่ที่ หกหมื่น คะแนน หกสิบ ล้านคะแนนด้วยกันนะครับ ตอนนี้ผมมีอยู่ที่ประมาณ สิบสาม ล้านคะแนนนะครับ ก็สามารถที่จะถอนได้ประมาณตรงนี้นะครับผมนะ โอเค ประวัติการถอนเงินก็มาดูที่คำว่าการแลกของฉันนะครับ ตรงนี้ก็จะมีประวัติการถอนเงินของเราอ่ะผมได้ถอนไปนะสองยอดด้วยกันไปแล้ว แล้วก็ได้รับการชำระเงินหมดแล้วนั่นเองนะครับผมอ่า สี่พัน บาทเนาะโอเค ก็ประมาณนี้เลยแล้วกันเนาะสำหรับคนที่สนใจหาเงินฟรีจากแอปหาเงินฟรีที่มีชื่อว่าดองเบานะครับ ก็ไปเล่นกันได้นะครับ ถอนเงินฟรีทำเงินฟรีนะครับไม่ต้องลงทุนใดๆทั้งสิ้นแล้วก็ได้เงินจริงนะครับ สามารถเล่นได้แค่ระบบปฏิบัติการของ Android เท่านั้นเองนะ ในอนาคตก็อินชาอัลลอฮ์อาจจะมีในส่วนของ iOS เพิ่มเข้ามาด้วยนั่นเองเนาะโอเคทุกคนนะก็สำหรับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อน ถ้าใครมีรหัสของตัวเองแนะนำของตัวเองก็คอมเมนต์นะครับใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยเนาะจะได้เชิญชวนกันได้เนาะโอเค ผมก็ลังก็ต้องผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ขออภัยเนาะลิ้นพันเนาะผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่นะทุกคน เจอกันใหม่นะทุกคนบ๊ายบายสวัสดีครับขอบคุณครับที่รับชมคลิปนี้จนจบนะครับ